Hi เย้ How's your day? I'm just woke up. <laughs> กินแล้ว กิน กินข้าวตอนบ่ายสาม มันคือข้าวเย็นหรือข้าวเช้า Yes. อือหือ กลับเดอะมอลล์ทั้งวันจริง ไปเดอะมอลล์ทั้งวัน ไม่ไปไหนแล้ววันนี้ เต็มหน้าฟีดปะ คอสมอสเต็มหน้าฟีดมาก ให้ให้ทุกคนทำอะไรกันอยู่ เราฟังเพลงอื่นบ้าง แมส ใช่ เพลงมันแมส เปลี่ยนมาเป็นฟังพี่จัสตินบ้าง อืมร่วง <laughs> ปากรั่วอีกแล้ว <laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะ วันนี้ทาน วันนี้ทานกุ้งต้มมา วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย วันนี้อยู่บ้านครับผม อืม ลืมเลย ลืมเอาไฟล์วิดีโอลงเครื่อง I'm already eat dinner แล้ว คือข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวเย็นรวมกันตอนประมาณบ่ายสามโมง นี่ฮาว ชื่อหมาล่าเลอมา จิงเทียน ปูหมาล่า <laughs> What you have for dinner? Today I ate rice and กุ้ง กุ้งภาษาอังกฤษคืออะไรอะ shrimp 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 <laughs> Wait for your vlog. Yes, thank you. Guys, today I will upload my new vlog at Y T. Yes. Today at seven p m. What is กุ้ง Shrimp ชิมชิมชิม Yes. I like so much. Yes. <laughs> I like shrimp too. Eh, but Mala is the best. อันนี้มาอันนี้ Everybody, are you working now? อืม ชิมได้เหรอ ไหนมาลองชิมหน่อย <laughs> สวัสดีนะคะทุกคนเลิกงานกันยัง ไปตัดผมมาบอกช่างว่าไม่ต้องสั้นมาก สภาพไม่สั้นมากเท่ากับ <laughs> วันนี้มาเร็ว อืม จะบอกว่า หนูดู หนูเพิ่งดูซีรีส์เรื่องสาธุอะมาประมาณสองสาม อี พี แล้ว สนุกอะ喜欢饭了吗？喜欢饭了吗？喜欢饭了吗？嗯？อ๋อ吃饭了。อันนี้มีพี่แฟนคลับให้อ่ะ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ย This one you guys give me this one. ซื้อฟาน already ซื้อฟานเหมือนของ เอส แอนด์ พี ตุย ตุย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  จับของแท้ คิดถึงจัง เมื่อวานเราก็เจอกันนะ เมื่อวานก็เจอกัน วันนี้ก็เจอกัน ยังคิดถึงอีกแล้ว Yes my dinner dinner ของหนูคือขนมคุกกี้นะคะ ทุกคนถึงหนูไม่มีงานก็ไม่ต้องคิดถึงกันนะ เดี๋ยวหนูจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ให้หายคิดถึง หนูจะทำ vlog ออกมาเรื่อยๆ ถึงแม้หนูจะไม่มีงานก็ตาม <laughs> เดี๋ยวจะพยายามอัปโหลดคลิปนะคะทุกคน เพื่อให้ทุกคนไม่ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นหน้าหนู แล้วก็จะมาไลฟ์บ่อยๆ หนูจะพยายามตัดคลิป vlog ให้มันเร็วๆ <laughs> รอชมนะคะทุกคน ได้เลยหนูจะพยายามอัพบ่อยๆ ตอนนี้เหมือนเหมือนหนูเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรนักแสดงเดี่ยวแล้วตอนเนี้ย <laughs> ทุกคนอาจจะงงนะคะ ว่าหนูเป็นนักแสดงเดี่ยวหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ หนูอยู่วงคอสมอสนะคะทุกคน เพื่อนหนูมีสิบสองคน เอ้ยมีสิบเอ็ดคน รวมหนูเป็นสิบสอง <laughs> ทำช่องตัวเองเหมือนแบบว่าเป็นนักแสดงเดี่ยวแล้วตอนนี้ <laughs> ใช่วันนี้วันนี้ปล่อยคลิป vlog นะคะ ปล่อยคลิป vlog ตอนหนึ่งทุ่มนะคะทุกคน Today my vlog is seven p m <laughs> ใช่ หนูชอบแสดงคนเดียวค่ะ เพราะว่า คือไม่ค่อยมีงานวงนะคะช่วงนี้ ก็เลยเล่นเองคนเดียวไปก่อน <laughs> เล่นเองคนเดียวเอ่อถ่าย YouTube คนเดียวไปก่อน เอ้ย ทุย เอ ไอ จับไม่ได้ <laughs> ว าย ที ว าย ที เดือนหน้าเหรอ เดือนหน้าหนูคิดว่า ไม่รู้เหมือนกันอะ ไม่น่าเยอะเพราะว่าเหมือน เหมือนสี่คนเขาจะไปแฟนมีตติ้งที่ต่างประเทศเยอะนะคะ เดือนหน้า อ่า พี่อันดาแพรวานุ่น นุ่นลูกแก้วอะค่ะ เขาจะไปอะไรนะ ต่างประเทศบ่อย ต่างประเทศเยอะก็น่าจะไม่มีงานวง อืม ใช่ แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทุกคนจะได้เห็นหนูอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าหนูจะมาให้ทุกคนเห็นหน้าบ่อยๆ ถึงแม้ทุกคนจะไม่อยากเห็นก็ตาม แต่หนูก็จะมาบ่อยๆ <laughs> คาดผมน่ารักนี่อันนี้เป็นพี่แฟนคลับให้มานะคะ If you guys don't want to see my face, I will live every every day. <laughs> ไม่เป็นไรนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวหนูสถาปนาตัวเองเป็น เป็นนักแสดงเดี่ยว <laughs> อยากอยู่คนเดียวค่ะ หนูชอบอยู่คนเดียว เพิ่งถึงบ้านมานานยัง เพิ่งขึ้นได้สักพักเองค่ะพี่ฝ้าย If you like every night, I can. Okay, I will live every day, every night, every minute, every second. <laughs> Okay, I will 我直播今天明天 every day 可以可以吗？好的好的。เดวิการละคร แสดงสลับไปมาคนเดียวใช่ โอเค good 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 โอเค 可以พี่ได้กินหม่าล่าหรือยัง วันนี้อ๋อไม่ได้กิน พักบ้าง <laughs> อุ้ยขอบคุณครับ ค่ายน่าจะมีคอนเทนต์ในช่องวงบ้างนะ ค่ายไม่มีไม่เป็นไร เดวี่ทำเอง เดวี่มี มาดูของเดวี่ เดวี่กินข้าวคั่วไปแล้วครับสามมื้อวันนี้ กินไปตอนบ่ายสาม ภาษาจีนดีมาก การเชีย <laughs> การเชียร์การเชียร์ <laughs> หนูเชื่อว่าในอนาคตน่าจะดีขึ้นนะคะทุกคน ไม่เป็นไรทุกคนที่ช่องช่องเอ่อช่องหลักอาจจะไม่ค่อยมีคอนเทนต์ มาดูช่องพวกหนูหนูก็ได้ มาดูช่อง วาย ที หนูได้นะคะ เดวิยาภา <laughs> เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปออกมานะคะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวจะพยายามเอาเพื่อนลากเพื่อนมาถ่ายให้ครบทุกคน ขอ password วาย ที ช่องคอซอยพี่หน่อย เดี๋ยวทำคอนเทนต์ให้ค่ะ <laughs> นี่ไง ดูช่องเดวี่ไปก่อน <laughs> เนี่ยทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง นี่คือพอเดวี่และคอสมอสน่ารักนี่ไงมีมีตอนนี้ไม่มี จะบอกว่าไม่มีช่องหลักแต่ว่าดูช่องย่อยๆของแบบว่าเพื่อนๆในคอสมอสไปก่อน เออ คนเจอจากในงานวงเยอะๆ จะได้มีงานวงเยอะๆ ใช่ <laughs> ใครสนใจตัดต่อทำคลิปติดต่อเดวี่ได้ โอ้เดวี่ขออนุญาตไม่รับนะ เพราะว่าของตัวเองยังตัดไม่ทันไม่ทันเลยตอนนี้ <laughs> 你在中国抖音是搞笑女优啊 in TikTok China 你在中国抖音是搞笑啊？什么？我不懂。 <laughs> 我不懂。พูดยาวสิ แต่ว่าคลิปล่าสุดคือประมาณเจ็ดนาที <laughs> เข้าใจคำเดียวโตอิงโตอิง ได้ได้ TikTok ใช่ไหม ตุ้ยมาโตอิง When you walk will you like เอ่อ seven p m for today. She said at China TikTok. It's so funny go oh 谢谢 I'm not funny. I'm beautiful. I'm 很漂亮 I'm 很漂亮เดวี่ยังกินขนมไม่หมดเลย我很帅吗？ <laughs> 漂亮姐姐漂亮对对สวัสดีครับ你很漂亮对对对 <laughs> 漂亮漂亮感谢感谢 But we not too funny no <laughs> When Cosmo do a fan meeting again, I think I don't know. <laughs> I don't know. วันนี้ไม่ห่มผ้าสีเหลืองหรอ อุ้ยไม่เอาอ่ะ มันเหมือนพระอ่ะเราโบฮะ In Red App tonight seven p m 안녕 안녕. So yesterday T-shirt design confirmed. Yes, sure. สวัสดีนะคะทุกคนเลย <laughs> 老公爱你我爱你 Chinese is getting better. I think so. You guys, you can teach me every day, every day, and I I will speak every day. Hi Indonesia. เมื่อวานพระให้พร <laughs> Oh, Devi has a lot of fans in Indonesia. When will you come here? Um, I think I don't know, but thank you for support me. I want to go there too. And I know, and I already know how to ha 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 in Chinese. Ha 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 ha. <laughs> Just Chinese only, not another language. Do you want me to speak what language? Should ask Star Hunter. You go to ask Star Hunter, <laughs> not me. <laughs> Can you show us the final design again? Yes, sure. อ่า อยู่ไหนนะ Wait a minute รอหน่อย รอหน่อย อยากรักมากจริงๆ พอเราเป็นภาษาจีนยังไง อันเนี้ยที่ที่คุณเชอ ที่คุณเชอทำ This one, yeah. This is for in front of shirt, and then this one is for back. Yeah.
Maybe I ask your company to have more project for all Cosmos. I think it have in future, but I don't know what future. <laughs> ทุกคนตลกว่าโคตรอะหนูว่ามันมีแน่นอน